เครื่องบินรบที่ถูกขนานนามว่าเป็น นักล่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก หนึ่งในผลงานที่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางทหาร ก็คือ F ยี่สิบสอง Raptor เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นแรกของโลกที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองทุกมิติของสงครามสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความคล่องตัวเทคโนโลยีล่องหนหรือระบบอาวุธที่ล้ำสมัย F ยี่สิบสอง Raptor ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่ถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การปฏิวัติวงการการบินทหาร ย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็นปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สหรัฐอเมริกากำลังมองหาวิธีการใหม่เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากโซเวียต เครื่องบินรบยุค สี่ อย่าง เอฟ สิบห้า หรือ เอฟ สิบหก แม้จะยอดเยี่ยมแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะรับประกันความได้เปรียบหากเกิดสงครามเต็มรูปแบบ เป้าหมายของสหรัฐอเมริกาจึงชัดเจนต้องการเครื่องบินรบที่สามารถครองน่านฟ้าได้แบบเบ็ดเสร็จ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโครงการ Advanced Tactical Fighter หรือ เอ ที เอฟ ที่ในที่สุดก็ให้กำเนิด F ยี่สิบสอง Raptor F ยี่สิบสอง Raptor เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเข้าประจำการในปี สองพันห้า ด้วยสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ เครื่องบินลำนี้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ได้ถึงแมค หนึ่งจุดแปด และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมค สอง นอกจากนี้ยังสามารถทำการบินผาดแผลงในรูปแบบที่แทบไม่มีเครื่องบินรบใดทำได้ เช่นการหมุนควงสว่านการหันหัวขึ้นลงอย่างฉับพลันและการควบคุมเครื่องบินด้วยท่อไอพ่นแบบ Thrust Vectoring ที่ทำให้ Raptor มีความคล่องแคล่วสูงกว่าศัตรูหลายเท่า สิ่งที่ทำให้ F ยี่สิบสอง Raptor พิเศษที่สุดคือเทคโนโลยี stealth หรือการล่องหนด้วยการออกแบบรูปทรงของลำตัววัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และการซ่อนอาวุธไว้ภายในช่องเก็บ ทำให้เครื่องบินลำนี้มีค่าการสะท้อนคลื่นเรดาร์ต่ำอย่างเหลือเชื่อ แม้จะมีขนาดใหญ่แต่เรดาร์ของศัตรูแทบไม่สามารถจับสัญญาณได้ชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นการรวมเอาระบบเซ็นเซอร์สุดล้ำระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่น แอน เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด เข้ามาทำให้ Raptor สามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลและโจมตีศัตรูได้ก่อนที่จะถูกพบเห็น เมื่อพูดถึงอาวุธ F ยี่สิบสอง ไม่ได้มีดีแค่การล่องหนและบินเร็วเท่านั้น แต่ยังติดตั้งขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับการโจมตีในระยะไกล เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดรวมถึงปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ สอง ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรที่ยิงได้กว่า หกพัน นัดต่อนาทีช่องเก็บอาวุธภายในช่วยให้สามารถรักษาความล่องหนได้ แม้ในขณะที่พร้อมยิงโจมตีศัตรูจึงแทบไม่มีโอกาสตั้งตัว อีกหนึ่งสิ่งที่น่าทึ่งคือความสามารถในการทำงานแบบ Network Centric Raptor สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นๆ และศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ ทำให้กองทัพสหรัฐอเมริกาสามารถประสานงานการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนกับมีเครือข่ายนักล่าที่ติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลา แม้ว่า F ยี่สิบสอง จะถูกออกแบบมาเพื่อการรบอากาศสู่อากาศเป็นหลัก แต่ก็สามารถโจมตีภาคพื้นดินได้เช่นกัน ด้วยการติดตั้งระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม หรือ Small Diameter Bomb ที่มีความแม่นยำสูงการรวมความสามารถทั้งสองมิติเข้าด้วยกันทำให้ Raptor กลายเป็นเครื่องบินรบที่สามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์ แต่ความล้ำสมัยก็แลกมาด้วยราคาที่สูงลิ่ว การผลิต เอฟ ยี่สิบสอง หนึ่งลำมีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ และหากรวมค่าใช้จ่ายการพัฒนาและโครงการทั้งหมด ราคาต่อลำอาจสูงถึงเกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่สหรัฐอเมริกา ต้องยุติสายการผลิต เอฟ ยี่สิบสอง ไว้เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำเท่านั้นทำให้เครื่องบินรุ่นนี้หายากและมีคุณค่ามหาศาลในเชิงกลยุทธ์ นอกจากนี้รัฐบาลสหรัฐยังออกกฎหมายห้ามส่งออก เอฟ ยี่สิบสอง ให้ประเทศพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอิสราเอลหรือออสเตรเลียที่เคยแสดงความสนใจ ก็ไม่สามารถซื้อได้สิ่งนี้ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง กลายเป็นเครื่องบินรบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเพียงผู้เดียว ในสนามรบจริง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เคยถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการหลายครั้ง โดยเฉพาะในตะวันออกกลางเช่นการโจมตีเป้าหมายของกลุ่มไอซิสในซีเรีย และการลาดตระเวนเพื่อครองน่านฟ้าเหนือพื้นที่ขัดแย้ง แม้ว่า Raptor จะไม่ค่อยถูกใช้ในการต่อสู้แบบ dogfight จริงบ่อยนัก แต่การที่มีเครื่องบินลำนี้ประจำการ ก็เพียงพอที่จะทำให้ศัตรูไม่กล้าเสี่ยงเข้ามาท้าทาย เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ หลายคนอาจสงสัยว่า Raptor ยังมีความสำคัญอยู่หรือไม่คำตอบคือใช่ เอฟ ยี่สิบสอง ยังคงมีความได้เปรียบด้านการบินความเร็วสูง และการต่อสู้กลางอากาศแบบหนึ่งต่อหนึ่งที่ เอฟ สามสิบห้า ยังเทียบไม่ได้ขณะที่ เอฟ สามสิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อความอเนกประสงค์และการโจมตีภาคพื้นดิน Raptor จึงยังคงเป็นสุดยอดนักล่าที่ไร้คู่ต่อสู้ในภารกิจครองอากาศ สิ่งที่น่าสนใจคือแม้กาลเวลาจะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแต่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่นำหน้าคู่แข่งในหลายด้าน รัสเซียมี เอส ยู ห้าสิบเจ็ด จีนมี เจ ยี่สิบ แต่การทดสอบและการปฏิบัติจริงก็ยังแสดงให้เห็นว่า Raptor ยังคงครองความเหนือกว่าโดยเฉพาะในแง่ของความคล่องตัวและความสามารถด้านการล่องหนที่ผสานเข้ากับระบบเรดาร์และอาวุธได้อย่างลงตัว เครื่องบินรบลำนี้จึงไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีการทหารของสหรัฐอเมริกา เป็นเหมือนกำแพงเหล็กที่ทำให้ชาติใดก็ตามต้องคิดทบทวนก่อนจะท้าทายกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ท้ายที่สุดแล้ว เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ได้พิสูจน์ให้เห็นว่านี่คือเครื่องบินที่ไม่ใช่แค่ล้ำสมัย แต่เป็นตำนานในโลกการทหารทุกครั้งที่มันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ก็เปรียบเสมือนการส่งสัญญาณเตือนว่า สหรัฐอเมริกายังคงครองความเป็นผู้นำด้านน่านฟ้าอย่างแท้จริง